ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่างใหม่ครับวันนี้จะจะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อม ไฟฟ้าบ้านรั่วนะครับ ก็อาการจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายอาการให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็แกะบางส่วนนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ไฟนะครับเปิดสวิตช์ไฟแล้ว หลอดไฟจะมาประมาณนี้ครับไฟเหมือนไฟเข้านะครับแต่หลอดไม่สว่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาอยู่นะครับช่างน่าจะเป็นช่างโครงการนะครับงานเขารีบนะครับ ตัวนี้เอา neutral มาเข้าสวิตช์อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาปิดนะครับเวลาปิดไฟนะครับ ปิดไฟแล้วจะมีไฟย้อนมานะครับที่สายโหลดนะครับสายที่เป็นสวิตช์นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นบิชิโน่อยู่นะครับ ช่างมันก็แกะมาเพื่อความรวดเร็วนะครับ อ่าตัวนี้ จะมีย้อนอยู่เวลาปิด มีปัญหาหลอดหลอดหลอดนี้เปิดไม่ติดนะครับแล้วก็ ดวงอื่นๆตรงนู้นก็มาติดนะครับ ก็เช็คที่ตู้ไฟ อ่าตู้ไฟนะครับเดี๋ยวช่างมันจะเช็ค test lamp วัดให้ดูนะครับ อ่าตัวนี้เขาก็ อ่าใส่ถูกนะครับ เดี๋ยวก่อนถูกหรือเปล่าอ่า ลายเข้าด้านขวานะครับรุ่นนี้ เป็น ตู้ load center นะครับตู้คอน sumer นั่นเองนะครับ อ่าตัว ลูกสะกิดก็ถูกนะครับเป็นลายนะครับ neutral อย่างนี้นะฮะโอเคจ่ายครบนะครับ กาวนะฮะกาวไม่ได้ครอบ neutral นะครับ ตัวนี้เนี่ย กาว อ๋อครอบตรงนี้ด้วย ไม่เห็นครอบตรง main นะครับ อืม น่าจะไม่ได้ครอบนะครับตัวนี้ อ่าปัญหานะครับปัญหา เดี๋ยววัดวนตรงนี้ก่อนนะครับวนวนไม่ตกนะครับแต่ว่า เวลาผ่านโหลดไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมาวัดให้ดูนะครับตัวนี้ ที่วัดตรงหัวเมนเลยนะครับ อ่า อ่าตัวนี้ไฟมาประมาณสองร้อยโวลต์นะครับ อ่าประมาณไม่ถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตอนนี้ อ่าไฟมา ตรงตู้เมนมานะครับ ก็ มาตรงนี้นะครับ สวิตช์ อ่าจะวัดให้ดูนะครับ ไฟเหลืองๆนี่แหละ ตัวนี้
ถือมิเตอร์ให้
อ่าได้ได้รบกวนพี่หน่อย โอเคเพื่อความสะดวก
ไม่โดดนะ
อ๋อไม่โดดพี่ไม่โดดไม่โดดพี่อะ แต่โดดผมอะ อ่าครับทีนี้เดี๋ยว วัดจิ้มตรงนี้ก่อน อ่า โอเควัดตรงนี้เข้าบัลลาดนะครับมี ไฟ ประมาณสองร้อย หน่อยๆนะครับ ตามที่เห็น ผ่านมาด้านนี้นะครับผ่าน ผ่านฝั่ง หม้อแปลง โวลต์ตกนะครับเหลือน้อยมากนะครับ ไม่ถึงสิบมั้ง อ่า โอเคครับ มัน อาการแปลกๆนะครับอาการนี้ <laughs> อาการแปลกๆเดี๋ยวมีทางหนึ่งวานพี่นิดนึงครับพี่เป็นตากล้องผมหน่อยผมจะเทสให้
อ่าได้ได้ได้ โอเคฮะ
ตัวนี้ช่างแมวก็จะลองตัวนี้ก่อนลอง ปิดสวิตช์ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ปิดสวิตช์แล้วไฟดูดนะครับถ้าอย่างเงี้ย คือต่อ neutral มาเป็นสวิตช์นะครับเดี๋ยวลอง จำตรงดูนะครับ ติดไหม
ติด
อ่าที่ถ่ายทางนู้นนะ
อืม
ตรงหลอดนะครับ
โอ้โห
ไม่ไปถ่ายตรงนู้นนะครับ อ่าจำ
ติดอ่า
อ่าจำตรงก็ไม่ติดนะครับ
อืม
อ่าอาการแปลกไหม
อืม
<laughs> อาการแปลกนะครับ อ่าอันนี้ คือสายโหลดนะครับ
ต้องจุดธูปบ้างงานเนี้ย
<laughs> สงสัยเดี๋ยวใช่ไหมจะเทสอีกทีหนึ่งครับก็คือลองเอา ตอนนี้เขาใช้ neutral เข้านี่อยู่ไม่รู้ นี่ไม่รู้มีปัญหายังไงนะครับเดี๋ยวเอา ลองเอาของปลั๊กมา มาลองแล้วกันนะครับ มันไม่เป็น คืออาการนี้ก็คือเอาไฟเข้าโหลดนะครับ เอาไฟไปเลี้ยงนะครับแทนที่เป็น neutral นะครับ จะมีปัญหานะครับปิดสวิตช์แล้วไม่ตัดไฟนะครับ เวลาเปลี่ยนโคมไฟจะมีปัญหาดูดตัวเองต้องปิดเบรกเกอร์อย่างเดียวนะครับ ตรงตู้คอน sumer นะต่อถูก ตัวอาการนี้จะอันตรายนะครับ เช็คกัน ถ่ายถ่ายเองพี่จะได้ดูได้ อ่าตัวนี้ลายนี่กาว อ่าอันนี้น่าจะเป็น neutral นะครับ วัดก่อนโอเคตัวนี้เป็น neutral นะครับ อ่าตัวนี้จะมีไฟอยู่นะครับ ที่เป็นโหลดนะครับเดี๋ยวใช่ไหมจะ จิ้มตรงนี้ดูนะครับ ปั๊บ ติดไหม
ติด
อ่ะ
ติด
อ๋อติดไม่สว่าง ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ เหมือนจะทำงานนะ แต่ก็ยังไม่สว่าง โอเคอย่างนี้เพื่อให้เห็นชัดๆลองเปลี่ยนดีกว่า ลองใส่หลอดไส้ดูนะครับ เพื่อให้เห็นได้ชัด ดูซิหลอดไส้จะสว่างไหมนะครับ หกสิบวัตต์นะครับไอ้สี่สิบวัตต์สี่สิบวัตต์ หลอดไส้สี่สิบวัตต์ อยากจะรู้ว่ามันมากี่โวลต์กันแน่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟอยู่นะครับเวลาปิดสวิตช์แล้วก็เป็นไฟอยู่ ก็ควรระวังก็คือดูดนั่นเองครับ จะดูดช่างนี่แหละ ปิดสวิตช์จะเปลี่ยนหลอดไฟโคมไฟต้องระวังนะถ้าเป็นเคสนี้ อาจจะโดนดูดได้นะครับ ค่อยแก้อีกทีนะครับ เช็คหาสาเหตุก่อนว่าทำไมมันไม่ติดนะครับ สายไฟไปต่อผ่านโหลดอะไรอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เอาละ อ่ะช่างมันจะลอง อ่ะต่อตรงๆก่อนตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า
อ้าวติด
อ่าหลอดไส้ติดพี่
อ่าเราไส้ติด
แบบหนึ่งต้องวัดโวลต์ดูกันนะครับได้กี่โวลต์ อ่า หลอดไส้ติดนะ
แต่นี่ใช้ไฟปลั๊ก
เปล่าผมต่อเข้าตรงนี้แหละอ่าพี่พี่ต่อถ่ายตรงนี้ไหม
อ๋อต่อกันแล้วอ๋อ
อ่าอันนี้ ต่อสวิตช์กลับนะครับตรงนี้ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เสียบใหม่เสียบใหม่เนี่ย ไหนก็ล่องนะครับ หลอดไส้ใช้ได้นะ ต้องวัดดูโวลต์กันนะครับว่าเท่าไหร่ อ่าโอเคโอเค ใช่ไหมจะวัดดูนะครับ ขอดูว่าได้กี่โวลต์นะครับตอนนี้ ประมาณสองร้อย ประมาณสองร้อยสิบโวลต์นะ ประมาณสองร้อยสิบโวลต์ มันหลาย สองร้อยสิบโวลต์ ดูตรงนี้แหละ ทีนี้พี่เขาก็มีปัญหาเรื่องแอร์ด้วย ตัวนี้ก็อยู่สองร้อยอยู่ นี่อาการแปลกๆนะครับ เราวัดกาวด้วยนะกาวได้เท่าไหร่ กาวก็สองร้อยกว่าอยู่ ประมาณสองร้อย สิบสองร้อยยี่สิบ ประมาณนี้แหละ โวลต์ก็ได้นะครับ นีออนไม่ติดโอเคหลอดก็ถูก ลายถูก แต่ผิดตรง สวิตช์ มันต้องมีผิดตรงไหนสักที่นะ
อืมมีอะไรเป็นปกติเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว
ปิดไหมหรือว่า
อ่าหยุดไว้ก่อนนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวไล่เช็คดูอีกทีก่อนนะครับ ผิดพลาดตรงไหนไม่รู้